สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการย้ายและการคัดลอกข้อมูลนะคะสำหรับชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนทฤษฎีการย้ายและการคัดลอกข้อมูลไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลอง บทบาทสมมุติกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีวิธีการทำนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบทบาทสมมุติวันนี้นะคะ สมมุติว่าตอนนี้เรากำลังนั่งเรียนอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วคุณครูสั่งงานเรื่องการย้ายและการคัดลอกข้อมูลนะคะ โดยคุณครูมีคำสั่งให้นักเรียนทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน คือตามนี้นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมนะ เราสมมุตินะ สมมุติว่าเรากำลังนั่งทำงานอยู่ และนักเรียนกำลังทำงานกับคุณครูอยู่นะคะ ข้อที่1นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำวันนี้นะคะ ก็คือ พิมพ์ข้อมูลต่อไปนี้นะคะ ลงในเซลล์ อันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะนี้เป็นโปรแกรม Excel ที่เราเคยใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือว่าคำสั่งข้อที่ 1 ให้นักเรียนพิมพ์ข้อมูลต่อไปนี้ใช่ไหม อันนี้คือคำสั่งที่คุณครูเอามาให้ดู นักเรียนก็พิมพ์ตั้งแต่ตารางการเดินรถ แล้วก็ลำดับที่เวลาออกเบอร์รถนะคะ ผู้โดยสาร โดยเริ่มพิมพ์ตั้งแต่อะไร ตั้งแต่คอลัมน์ B แถวที่ 2 คือตรงนี้ คอลัมน์ B ต่อไป นักเรียนก็ใส่ อันนี้คุณครูพิมพ์มาแล้ว เหลือแค่เวลานะคะอันดับแรก0เวลาอะไร ตี 5ใช่ไหม ตี 5นักเรียนก็ใส่ 05.00 ใช่ไหมคะ ต่อไปล่ะ 6 โมง 6.00 7 โมง นักเรียนพิมพ์ข้อมูลตามไปเลยนะคะ 7 โมง แล้วก็ 21 ก็คือ 3 ทุ่มใช่ไหม แล้วก็ 24 คืออะไรคะ เวลาเที่ยงคืนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น เวลานะคะถึงนะคะก็คือ 10.00 นะคะ ก็คือ 4 โมงเช้า 15 โมงเช้านะคะ แล้วก็ เที่ยงต่อไปเป็นเวลาถึงนะคะ ตี 2นะคะ แล้วก็ 6 โมงเช้า ต่อไปเบอร์รถนักเรียนก็ใส่เลย 28 12 อันนี้ 17 20 อันนี้นักเรียนถ้านักเรียนอยู่ในห้องนักเรียนก็จะพิมพ์ตามไปด้วยนะคะ เราจะได้ลงมือทำไปด้วยแต่นี้คือนักเรียนไม่อยู่ในห้องคุณครูก็จะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดู ทีนี้นักเรียนคะนักเรียนจะเห็นว่าพอนักเรียนใส่เลขไปแล้วใช่ไหมมันมีทศนิยมตรงนี้นักเรียนทำยังไง นักเรียนเปิดนี่ครูซ่อนไว้ นักเรียนเปิดมา แล้วนักเรียนก็ลดทศนิยมตรงนี้ลงไป เราไม่เอาจำนวนทศนิยมเราเอาตัวเลขทีนี้เราได้พิมพ์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเรามาดูคำสั่งที่2กัน คำสั่งที่2ก็คือจากงานดังกล่าวนะคะให้นักเรียนย้ายข้อมูลจากการเดินรถจากลำดับที่4กับ5ก็คือเวลานี้4กับ5แล้วก็มาไว้ลำดับที่8กับ9นะคะก็คือนักเรียนต้องย้าย ตรงนี้กับตรงนี้ข้อมูลที่ลำดับที่4กับ5มาไว้8กับ9แทน ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้ววิธีการย้ายข้อมูลก็คือนักเรียนครอบดำมาแล้วนักเรียนก็นำเมาส์มาให้เป็นสัญลักษณ์ ลูกศรสีด้านนี้แล้วก็ลากลงมาเลย เราย้ายข้อมูลมาแล้วปล่อย อันนี้เป็นวิธีการย้ายข้อมูลใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่อะไรคะที่3ให้นักเรียนคัดลอกลำดับที่3ก็คือ เราจะคัดลอกลำดับตรงนี้เห็นไหมคะ เฉพาะเวลาออกและ เวลาถึงมาไว้ลำดับที่5ก็คือเราจะคัดลอก เวลาออกและเวลาถึงก็คือนำอย่างนี้ทำการ Copy นะคะลากคลิกมาแล้วลาก แล้วก็กดที่คำว่าอะไรคะคัดลอก มาไว้ที่ลำดับที่เท่าไหร่ลูก ลำดับที่5นักเรียนเมาส์คลิกเมาส์ที่ นี่นะแถวที่7นะคะแล้วก็ทำการวาง ข้อมูลที่นักเรียนคัดลอกมาแล้วต่อไปคำสั่งที่4ลูก เพิ่มข้อมูลลำดับที่4นะคะเวลาออกคือ 6:30 นถึงเวลา 11:30 อันนี้นักเรียนต้องเพิ่มข้อมูลในลำดับที่4ไปก็คือตั้งแต่6โมงเท่าไหร่คะ 6:30 นถึงเวลา 15:30 นเหมือนกันแล้วก็เบอร์รถล่ะเบอร์รถก็เป็นนี่นักเรียนเบอร์รถก็คือเลข15กับ ผู้โดยสารจำนวน40คน วันนี้เราได้ทำตาม คำสั่งที่คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะต่อไปมาถึงขั้นตอนที่5แล้วบันทึกข้อมูลโดยตั้งชื่อแฟ้มว่า move and copy นะคะเราก็ไปที่ไฟล์นักเรียนต้องบันทึกเป็นไหม ไปที่บันทึกเป็นแล้วก็เลือกไดร์ขึ้นมา เราจะเลือกไดร์ปกติเราจะใช้อะไรคะไดร์ดีอันนี้คุณครูลองบันทึกให้ดูก่อนนะคุณเลือกเดสก์ท็อปนะคะแล้วคุณครูก็ พิมพ์ชื่อตรงนี้ใช่ไหมเปลี่ยนชื่อเป็น move and copy วันนี้ วันนี้เราเรียนวิธีการทำทั้งการย้ายข้อมูล การ Copy ข้อมูล การป้อนข้อความนะคะ แล้วก็การบันทึกงาน วันนี้เราเรียนครบเลยทีนี้ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูได้ทำเป็นตัวอย่างให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมมา หวังว่าเดี๋ยวเราได้มาทบทวนการป้อนข้อความแบบนี้อีกรอบหนึ่งนักเรียนก็ดูเป็นทฤษฎีตัวอย่างไปก่อนนะสำหรับวันนี้คุณครูไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ